ครับผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แม่งเอ้ยกูถอดคลิปปักกูไปถอดปลั๊กเขาเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่หน่อยสิ
ใจให้กัน
<laughs>
บ๊ายบายทำไม
บ๊ายบายค่ะ
ทำไรครับ
<laughs>
นี่คือตกใจเหรอน้อง
แต่
เอาพี่ พี่ก็มาใส่ขนตาจังเขีย
วอส เอาใส่เห็นอย่างมันเมีย
เอาแล้วพี่จ้องไว้หยัง
ที่ข้างกี่ ฮะ
พี่เอาไปเห็นหยังขนตา
เอาไว้แต่งหน้า แต่งหน้า
เอาไว้
รับจ้างหรือแต่งหน้าฟรีหรือมันแต่งหน้าให้ผู้อื่น
เอาไว้
โอ้ยก็ว่าอยู่เราเอาขึ้นไปหยังก็ไปเห็นเราใส่ยังเถียนะ
เอาก็เก็บไว้เวลาเขามาแต่งหน้า
เวลาเด็กน้อยไปขอ
ไปขอบ่ซื้อบ่
<laughs>
เอาไปใส่โหลดเอาไปใส่โหลดผู้ใดขอก็เอาไปใส่โหลดแต่ว่าซื้อเป็นเงินนะจะเอาไปใส่โหลดเฉิดๆเลย เอาก็บอกว่าให้เอามือแรกก็เอาไปให้ก็ไม่เอาอีกก็ไม่ให้จูนเลยนะคะนี่วันนี้
<laughs>
บอกว่าเอ้าคือให้คู่เดียวอ่ะสันใจก็อาจูอันได้คนละข้างอ่ะสันเอาก็ว่าเอาคือว่าเอาสันทั้งสองคู่ตั้งที่แรก
เอ
พี่อะแบบนี้เลย
อย่างไปฮอดเต็นท์เนาะ
แต่สรุปว่ามีบ่เอาบ่อุ้ยบ่เอาแต่ว่าเป็นหยังมีผมมีอยู่เอ้าก็เลยว่าสิท้าไม่ยังวันนี้
แบบนี้เลย เราประจงสองว่างไงผมได้หายใจเลย
มันเลยจะโมโหนะ
วันนี้เนี่ยพ่อผมบอกพี่ว่ามีอยู่
มันโมโหแล้วมันโมโหแล้ว
ผมก็เลยกลับไปหอเต็นท์ไปใส่ว่าสิดึงกาว
เอา
มือแรกเสียไปให้เตรียมโต
อยู่ให้มันออก วันที่นี่มัน
<laughs>
จบ
ขาดนะ
โอเค
โอเคพี่น้องเป็นพยานเด้อ
โอเค โอเค
เราสิเอามาไล่ไป
ไฟบ่มีไฟดับแล้วจ้า
บ๊ายบายเอา
มารถดำมันถือให้มา
ไอ้ขี้รถยังครับ
เออเอา เว้ย
เอา
มันมีแม็กรถแมคโครรถดำรถจก
อ้าวของไผเนี่ย
อ๋อ
ของน้องของน้อง
ว่าอันนี้ขี้กลับบ้าน
ป้าจะดีแท้
อุ้ยมีครบเสร็จเลย รถขยะ
ครบเสร็จเลยวะ
รถ
คันไหนครับรถขยะคันไหนรถขยะ
มาไล่บ่
ไม่ได้รถขยะ
เอาพี่โคกขึ้นด่วน
ป้าอยู่หนอนระเบิดนี่
เออกับคือเก่าคือเก่า
บอก เล่นอยู่บ่ล่ะ เล่นอยู่ติ
<laughs>
บ๊ายบาย
เอาไปเล่นบ่
ของน้อง
ของนาราทิพย์ครับ
ของนาราทิพย์เขาเหงา แล้วก็เล่นแล้วมาเล่นเล่นเล่นอยู่นี่แหละเห็นบ่เล่นขี้ดิน
โอ้ยอย่าไปเล่นกินดีไซน์น้องหมดแรกเนาะน้องฟรีม
สรุปเงินผู้ใด
อันนี้คนอย่าง
ก็บ่ไปขึ้นเขาสั่น
แต่ว่าเงินผมดีแต่ว่า เนี่ยมันเป็นเงินยูโร เงินใช้ได้บ่
เอา
เอาเงินยูโรไหมอ้าย
เล่นเฮ็ดหัวแท้ ใช้ได้บ่เนี่ยไอ้เอาไว้
มันบ่เป็นแบ่งกาโมที่ไอ้
แม่ความนี่ของแท้บ่ของแท้แล้วเนาะว้าย
ใส่เดี๋ยวบ่สั่น
ครับ
มันยังผู้เฒ่า
ไม่ได้เกี่ยวของปลอมมาหอยเลย
คนอีหยังคือบ่ค่อยสู้เขา
ไอ้วาอยู่คือมันมีการ์ตูนมีอย่างมันเลย เดือดเด้อเนาะ โอ้ของยูโรยัง
เออมันก็บ่มีรูปคนเนาะ
สกุลเงินยูโรนะครับ
ครับผม
ประมาณเกือบ40,000ได้อยู่หั่น
ตอนเป็นเงินผมแดง
เรียกบอกคิวสิมาก่อน
เงินบอกมาตอนไหนก็ได้เอาเงิน
ผู้ใดก่อนพี่
คิว คนเดียวคนละยูโร
ถือให้ก่อนนะสิเปลี่ยนมือ
ปลาห่อนยางออกไปหารถ
ตัวเองโอ้มาไล่กูได้นี่ อะไรเพลงนี้ก็สาว
พี่เขาจะเสียร่างลง
เอาเหรอโอเคโอเคไป มันขวางทางนะ ขวางทางพวกคนจิขึ้นล่างนะครับขออนุญาตพาทัวร์ ยูทูบเบอร์กลับมาแล้วนะฮะ
อันมาฟังล่ำบ่ครับ
โอ้ เฮ้ย เรายังไม่ได้ กวาดขยะเลยโอ๊ยมันทีม A นี่ ทีม A ทีม A
พี่น้องมันเสร็จ
เห็นไหมเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง
ขยันเถอะ
โอเค บ่ได้เจ้าของเป็นผู้เช็คเจ้าของมัน เจ้าของเป็นผู้เช็คเจ้าของต้องเฮ็ดก่อนเขาต้องเอิ้นเขามาเฮ็ดบอก
เอาในไล่ซื้อดีพี่ลองคุมคือว่ามันซื้อพี่
ฮะ
ผู้เช็ค
กองบอข้างหลังให้ซ่อนเช็ค ไปกวาดแม่ไอเดียน
จะพูดเรื่องเงิน
ไอเดียนไปกวาดเร็ว
ชื่อยังเกาะ
ไอดิน
แม่พยาบาล
ไปกวาดแม่
ของ
คนหนึ่งนั่นนะมีคนล้วนล่ำกัน
ผู้ใดคือแม่พยาบาล
อยู่ในใจเดียวล่ะ
นี่เป่าบ่ ไม่น่าล้างคัก
ฮะยังก็
แม่พยาบาลหมายถึงพี่เป่าบ่
บ่ได้เบาเด้อ
เราอยู่
อันนั้นล้างคัก
บ่ได้เบาเด้อ
บ่ได้กวาด
แต่พี่จังพี่กวางครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ไปอีกหน่อยได้
มีแต
เขาใช้พี่ลงบักลายนึง หาเราดู ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอกไม่มีคนเห็น
เนาะหน้า
เขาเห็นแต่ในวิดีโอเขาไม่เห็นตัวจริง
ความสัมพันธ์แบบสาวน้อยอ่ะเนี่ยล่ะ ความสัมพันธ์แบบสาวน้อย
ความสัมพันธ์
ป๊าดผู้ละครคือได้ใส่แชปแท้ผู้ละครแหมคือมี FC เอาแชปมาฝากแท้
เรียกว่าพี่แฟบ
แป๊บนั่นล่ะเอามาซักผ้าเบิ่งดู
เอาก็เป็นตาได้เป็นตลกแค่ ก็เป็นหัวมาละนางเอกนะ
ตลกไหมนี่ยังว่ามีพี่เด้อ
เอาจริงๆพี่มาสมัครเป็นตลก
เรื่องใหม่
พี่มาสมัครเป็นตลกแต่ว่าบอสโจบอกว่า แต่ว่าบอสโจบอกว่า หนูสวยไปลูกหนูไปเป็นตลกมันบ่เหมาะหนูต้องไปเป็นนางเอก
สาธุเด้อพี่น้องให้ผู้อื่นบอกซะ
มาดิดิก็เลยได้ไม่เป็นนางเอกนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อ นี่คือต้นสายปลายเหตุ
แมนอันนี้คือเรื่องจริงด้วยนี่
บ่สวยก็เลยสิได้เป็นตลกเนาะพี่
ฉายาอันน้องอิงออนก็มาจากนี่
เออโอ้ย
อ๋อ
พี่กระโซกได้เนาะเกิดมาสวย
อันนั้นแม่เนาะอันนั้นลูกนั่นเนาะก่อน
โอ้ย
มีแต่คนว่าหมูตัวนี้คือฉันแห้ง
คือกัน
เหมือนไหม
คืออยู่ครับ
สปอกมาถ่าย
พี่พี่ลองให้ตาใช่ไหม
มาถ่ายพี่หน่อย
อ่านคือเลย
โอ้เวลาวางหูจักทำความสะอาดนะครับเด้อ
เออ เอา ผู้อุ้มหมูก็คือหมูผู้อุ้มเต่าเดี๋ยวบัดนี้
โอ้ยบรรยากาศหน้าหมูเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ใดอุ้มเต่าโอ้ยอย่าว่าเถอะ
<laughs>
ฮะ
ทำไมจำแรงเด้อ
เออเขาเจ้าคือเฮ็ดสะอาดดีแท้
คือกันล่ะเขาก็เฮ็ดคือกัน
บ่ของเราบ่ค่อยละเอียดปานใด <chuckles> นี่นะครับ เดินอ๋อนี่เป็นโรงเรียนอ้อเป็นวัด
พี่อาจูบอกว่าเต่า
อุ้ย
ผู้ใดอุ้มอย่างกับผู้นั่นกันยัง
อันนี้ก็คือ
พี่
ผู้ใดอุ้มหยังคือ
<laughs>
เต่า
ไอ้แซมก็ยังคืออันนี้เลย
เต่าไม่ได้เหมือนพี่แต่พี่อะเหมือนเต่า
สป๊อกสป๊อก ป๊อก ป๊อกไปยืมเทียบกับพี่แซมดิ
มา
ตัวเท่าเขาเลย
เนี่ย
เดี๋ยวเขาบอกแม่นกขุมของพี่อีก
แหมมาอุ่มคือแนวคืออยู่ของกันเดียว
โอ้
<chuckles>
ย
ลองกลมลงสิเด้อยางสิเด้อ
พี่วันแล้วตัวนี้ล่ะ
พี่แซม
ไง
อุ๊ย
เฮ้ยโอ้
มันคืออีหลี
คือเหมือนตัวเองจริงอ่ะ
เอ้า เอ้าทำไมหน้าเหมือนเลย
จริง เหมือนจริง
ไหนลองยิ้มแบบนี้ดิ
บ่ได้หนาคือดิหมายถึงอันนี้นะอัน
ว้ายเหมือน
ภาพสกปรกที่ว่าซักนี่ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
อุ๊ยผู้ใดอุ้มอิหยังก็คืออันนั้นเลยเลยแหม
อุ้ย
คือเจ้าของมันเนาะ
หน้าใหญ่ๆคือกันเลย
อยากเฮ้ยเราไปยืนตรง
พี่ก็หน้าเหมือนหมู
เอาผมสิบ่ได้อุ้มป้ายณเดชน์บ่
นั้น โอ้
โอ๊ย
ย
เอาเอา
<chuckles>
เอาละครับพี่น้องไปที่โทษตามบอกกันแล้วครับ
เออ
เงือดลาย
อืม
เงือดลายเอออุ้มมีอย่างก็คือนั่นเอาอัน
เออ
บ่แม่นดิบ่แม่นดิว่าคือกวดน้ำบ่ได้เด้
นี้อุ้มกะละมังมันคือกะละมังมัน
โอ๊ย
เอาพี่ว่ามันเขาเจ้าไปก่อนเฮาหรอบ่
อยู่ไสรถเรา
จัก
เอาผู้ใดไปก่อน
เอ้า
เขาทิ้งแล้วมั้งน่ะ
บอกเอื้อยเลยบอกเอื้อยเลย
สองสหายน่ะ
<chuckles>
เอ้ยสิบอกเพื่อนไห้
เรา
บอกกระเทียดยังได้
ว่าที่หลังอย่าถามมันไปเลยมันสาย
<chuckles> เราจอดรถไว้ทางใด
ฮะ ที่แรกจอดข้างหน้าก็เลยย้ายไปจอดหม้องใหม่แต่ว่าบ่ฮู้น่าจะอยู่ลานไป
คุณพระเอก
ไป
พระเอก
อยากได้แล้วเด้บัดนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเอ้า
รออีหลีวะ พญาแซมเขาเร็ว
ฝากไว้แค่นี้เด้อครับพี่น้องขออนุญาตนะครับไปหารถก่อนบ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยครับทุกคน
<chuckles> มาครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ บทพูดมา
รับ ถึงมันสิให้
มาได้แล้วครับวสัน
เพราะยูทูบเบอร์
มาได้แล้วครับวสัน อยู่ไสเนี่ย
อยู่หน้าวัดบ่
เอา
เอ้า
ไอ้มาหารถอยู่พี่ไหมอยู่ลานข้างหน้าพี่ไหม หลังเวทีไหน ฮะ
หลังเวทีสาวน้อยบ่
หลังเวทีมันมีซอยอยู่บ่กด
ไปซั่นน่ะ
ไอ้ตรงยางออกทางหลังเวทีมันบ่หรือจังได ไอ้อยู่ข้างหน้าอยู่ทาง
อยู่ ข้างหน้าอยู่ถนนเลย
ทางถนนทางออกนี่ข้างหน้า
โอเคย่างมาทางพี่ซั่นน่ะ
อยู่หม่องเขาจอดที่แรกเลย
เอาครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <coughs> สำหรับแก๊งปลาดุกคุยนะครับผม ขอบคุณแม่ๆน้องฟิล์ม
ขอบคุณแม่แม่ FC น้องฟิล์มนะครับขอบคุณกำลังใจดีทักของมาให้ครับแก๊งปลาดุกคุยทุกคนเลยนะครับ
ครับผม เออ
พวกเฮาดีใจหลายครับ
เอาละ10 นาทีแล้ว อันบ่แม่นหยังเด้ครับ มันอัพยากคัน10 นาที
แม่นเอาพี่ 10 นาทีไปหนังว่าอะไรสิเอาบอกให้จบอยู่
บ่เอาไปซั่นน่ะ
บอสิบอกว่ากำลังใจนะครับ เป็นแค่เป็นคำเว้านี่นะครับ เป็นคำเว้าที่ดีๆคำเว้าที่ปลอบใจคำเว้าที่รักษาใจนี่ เป็นอหยังที่แบบพิเศษที่สุดแล้วนะครับ
อืม
ถ้าเขาความมาตาเทียนนี่คือยิ้มออกคนนี้ครับ
ครับผม <coughs> นั่นล่ะ
ข่าวดีก็คือหนองบ่ลงเด้อครับ ว้ายฟ้าวปิดแล้วเร็วลิขสิทธิ์